สวัสดีครับลุงเอิดอาจพันลานมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งที่ดินแปลงงามๆแปลงเหมาะๆแปลงขนาดกระทัดรัดอีกแปลงหนึ่งครับพื้นที่แปดไร่สามงานกับห้าสิบหกตารางวาครับเป็นโฉนดครุฑแดงนอสซีจอแล้ว เพิ่นสิขายไร่ละ เจ็ดหมื่น บาทครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณะครับด้านหลังติดห้วย มีน้ำใช้ตลอดปี อยู่พื้นที่ของบ้านบะฮีตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ไปไปเบิ่งแปลงกันครับ นี่เป็นเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนอสซีจอแล้ว เป็นว่าบ่ติดจำนองว่าฉันพร้อมโอน เลขที่โฉนดสามห้าห้าศูนย์สี่ พรรณานิคมสกลนคร พื้นที่แปดไร่สามงานกับห้าสิบหกตารางวา รูปแปลงก็เป็นน้อยๆยาวๆครับ รูปแปลงเป็น หาเหลี่ยม ด้านหน้าติดทางด้านหลังติดห้วย นี่เป็นด้านด้านทางหน้าแปลงครับ ติดทางสาธารณะ ทางสาธารณะมีมีช่วงนี้แหละมันสิ มันสิบ่ค่อยดี เพราะว่ามันมันบ่แม่นทางหลักครับบ่แม่นทางระหว่างหมู่บ้านมันเป็นทางลัด แต่ว่าก็ไปบ่ไกลดอกไปบ่พอกิโลก็เป็นฮอด ไปบ่พอกิโลก็ฮอดทางดีแล้วครับ ไฟฟ้ายังบ่ทันมีไฟฟ้าก็ ยังอีกประมาณจักกิโลหนึ่งแต่สิฮอดแปลงเฮา ด้านหน้านี่เป็นด้านทางทิศตะวันออก ติดทางนี่กว้างประมาณจักสี่สิบเมตรครับนี่ นี่แหละแปลงของเฮาคือแปลงนี่แหละนี่ สวนมันสำปะหลังนี่แหละ ด้านทางเลิกนี่สามร้อยเมตรครับ โอ้ลงไปหอดห้วยพุ่นเลย เดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกมันสำปะหลัง ในส่วนนี้ก็ มีพี่น้องมาอยู่ประจำครับทั้งแล้งทั้งฝน ถึงสิบ่มีไฟเพิ่นก็อยู่ประจำเอาตลอดได้ นะครับพี่น้องเพิ่นอยู่ประจำนี่เถียงหลังนี้ บริเวณโดยรอบนี่ก็บ่เป็นตาย้านบ่เปลี่ยวครับ ว่ามันเป็นที่โล่งๆเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเบิด บางปีก็ปลูกมะม่วงบางปีก็ปลูกมะอึ ปลูกมะฟักมะเขือเทศ ส่วนนี้เป็นโซนเศรษฐกิจ อยู่ประจำครับนั่นเถียงเถียงราคาแวบๆนั่นกันเพิ่นอยู่ประจำเบิดปีเลย มีแต่สวนทั้งเบิดครับพื้นที่แถวนี้ โล่งๆบ่เปลี่ยวบ่เป็นตาย้าน อันนี้เป็นแนวเขตทางด้านทิศเหนือ ด้านทิศเหนือนี่ลง ลึกลงไปนี่ประมาณสามร้อยเมตร แต่ว่าลักษณะจักอยู่ไสบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทาง เพิ่นเฮ็ดทางแล้วมันอาจจะถมลักษณะ ลักษณะของดินนี่ที่เป็นดินลูกลูกรังปนกับดินทรายล้วน ดินทรายล้วนหรือดินเหนียว เหมาะกับเฮ็ดสวนครับ ดินแปลงนี้เหมาะกับเฮ็ดสวน เพราะว่ามันเป็นที่ที่สูงสูงน้ำบ่ท่วม ด้านทางใต้เพิ่นว่ามีไร่นาอยู่สามสี่ไร่เพิ่นว่า ติดกับลำห้วย ห้วย นั่นก็ห้วยขอนขวง มีน้ำตลอดปี สามารถเอาน้ำขึ้นมาใส่ได้เลย เนี่ยเขียดก็เบิ่งง่ายอยู่ครับ มาสุด สวนมันสำปะหลังนี่แหละ แต่ว่าต้องได้หาลักษณะใหม่ ลักษณะนี่น่าจะ รถไถน่าจะเอาไปแล้ว รถไถมาไถสวนน่าจะเอาไปแล้ว ส่วนใกล้ๆนี่เป็นสวนมันทั้งเบิดเลย ว่าแต่ก่อนๆเพิ่นปลูกหมกโม่ เมืองลักษณะของดินนี่เป็นดินดีนะครับ เพราะว่า ผมผ่านไปผ่านมาตลอดก็เห็นเพิ่นปลูกหมกโม่ปลูกมันสำปะหลัง ก็งามครับ มันเป็นดินดินล้วนนะครับ เวลาไถยกล่องแล้วดินสิล้วนซุยเลย ปลูกของในงาม โดยเฉพาะปลูกไม้ไม้ยืนต้นไม้ผลนี่สิ สิคักครับ ปลูกลำไยลิ้นจี่ ทุเรียนนี่สิ แปลงน้อยๆราคาพอฟังครับ ขนาดกระทัดรัด แปดไร่กว่าๆ เกือบเกือบเก้าไร่ครับแปดไร่สามงานกับหาสิบหกตารางวา ไร่ละเจ็ดหมื่น แปลงนี้ น่าจะออกเร็วครับ เพราะว่าเป็นแปลงน้อยหน้าติดทางหลังติดน้ำ ราคาพอฟัง ราคาก็ เข้าถึงได้ง่ายครับนี่ หก หกแสนกว่าบาท แปดไร่สามงาน ไร่ละเจ็ดหมื่น หกแสนกว่าบาท ท่านว่าพร้อมโอนว่าซั่น เนาะคันสนใจก็ติดต่อเข้ามาด่วนเร็วๆนะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาด่วนๆนะครับเด้อ ถ้ามันซาแล้วบ่ทันได้แท้แปลงนี่ ว่ามันแปลงขนาดกระทัดรัด ราคาพอฟัง นี่ครับลงมาหัวท้ายแปลงแล้ว สุดสวนมันสำปะหลังแล้วก็สิเป็นไร่นาอยู่สามไร่ นี่ครับจะเป็นไร่นาอยู่สามไร่ไร่บ่ใหญ่ดอก ประมาณจัก พื้นที่ประมาณจักไร่หนึ่งนี่แหละ สามไร่นี่ ต่อลงไปก็จะเป็นห้วยนี่ พื้นที่โดยรอบก็เป็นที่โล่งๆทั้งเบิดครับ วิธีสังเกตครับ ว่าดินดีหรือบ่ดี สังเกตเบื้องต้นไม้ครับนี่ ต้นไม้ที่เขาที่เพิ่นจงไว้ ที่เพิ่นบ่ตัดเบิด ต้นไม้มันสิสมบูรณ์ครับ ลำซื่อๆลำงามๆเลย มันมันสิบ่มันสิบ่แคะบ่แกนครับสังเกตเบิ่งมันสิอวบๆนี่ก็คือดินดีครับสังเกตง่ายๆ สังเกตเบิ่งดินนี่ มัน ต้นไม้มันสิบ่ลั่ง อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะครับแปลงข้างเคียง แปลงข้างเคียงที่เพิ่นจงต้นไม้ไว้ เพิ่นบ่ตัดต้นไม้ บ่ต้องห่วงเรื่องดินครับดินดีแน่นอน ดินนี่จะเป็น พื้นลักษณะพื้นที่มันสิเป็นสูงข้างหน้า ต่ำข้างหลังครับ เอียงลงมาข้างหลังน้ำบ่ท่วมบ่ขัง ระบายน้ำได้สบายเลย ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้นี่เหมาะเลยครับ น้ำนี่อยากเจาะบาดาลใส่ก็ได้หรืออยากมาเอา น้ำจากห้วยขึ้นไปใส่ก็ได้ครับ ไปเราเบิ่งห้วยกัน แต่ทั้งท้ายแปลงนี่ก็สิ กว้างประมาณจักสี่สิบกว่าเมตรนี่แหละ ท้ายแปลงสิใหญ่กว่าทั้งหน้าแปลงเยอะ ที่ต้นทั้งใต้ นี่ครับขั้นคู่ขั้นคู่อ้อม ขั้นคู่ห้วยครับ ก็เป็นทาง ไปทางเที่ยวไปมาได้ครับ เบิ่งห้วยครับบัดนี้ ห้วยนี้เป็นห้วยที่ลอกแล้วครับ ห้วยค้อนควงที่ลอกแล้ว มีน้ำใส่ตลอดปีครับ กว้างประมาณจักเมตรนี่ ประมาณจัก เกือบยี่สิบเมตรครับความกว้างของห้วย น้ำไหลแล้ว ก็บ่ต้องย่านน้ำท่วมครับเพราะมีหม่องระบายได้สบาย น้ำน้ำสิบ่ท่วมให้ท่วมหน้าบ่ท่วมพื้นที่เฮา อยากเอาขึ้นไปใส่ก็ใส่ได้เลยครับนี่ อ่าท่านใดที่สนใจกำลังหาดินอยู่ กำลังหาดินไว้เฮ็ดไว้สร้าง หา ซื้อดินไว้ให้ลูกให้เต้าหรือหาไว้ตอนเกษียณ ก็คิดถึงล่ะครับ ซื้อดินซื้อดอนนี่จังได้ก็บ่ จังได้ก็บ่ขาดทุนครับ มีกำไรแน่นอน มาปลูกมา มาปลูกมาฝังต้นไม้ต้นตอกใส่ก็มีมูลค่าเพิ่ม ท่านใดที่กำลังหาดินอยู่ทั้งนา ทั้งนาติดทางทั้งหลังติดห้วยทั้งหลังติดน้ำ กับแปลงนี้ก็ โอเคครับ ขนาดกระทัดรัดแปดไร่สามงานกับห้าสิบหกตารางวา เพิ่นสิขายไร่ละเจ็ดหมื่นบาทครับหกแสนนิดๆอ่ะติดต่อเข้ามานะครับเด้อ ที่เบอร์ลุงอึดอาดนี่แหละครับศูนย์แปดแปดสามสามสองสองศูนย์ห้าสาม บันทึกเบอร์ผมไล่ก็สิขึ้นรถดอกไล่ลุงอาจได้เฟซกับลุงอึดอาดหัวล้านนั่นแหละครับ คนสนใจก็สอบถามเข้ามาด่วนๆครับ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณมากสวัสดีครับ